คนอะไรไม่รู้ทั้งหล่อทั้งมีน้ำใจ
ทำอะไรแฟนพี่เนี่ย เอ้า
โอ้ย
งูงูออดออด งูออด
ช่วยด้วย
อยู่วะเนี่ย แม่ งูวะดิ ไหน อยู่เนี่ย ไหนอ่ะ
เฮ้ย
งูจริงงูหลุดมา อย่า
ไปแล้วมั้ง
แต่ผมต้องไล่ดูไม่รู้มันเลื้อยไปทางนี้เปล่าไง
ไปยัง ใช่ไหม ไม่มีแล้วมันน่าจะไปทางนู้นแล้วนะนั่งรอหน่อยก่อน
เดี๋ยวผมดูทางนี้ก่อน
แป๊บเดียว นั่งรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนแป๊บเดียวเดี๋ยวหมวยไปติดไวเลสก่อนเห็นปะไหนดูผมดิผมบังหน้าปะ ไหนขอดูหน่อย ห้ามไปไหนนะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวหมวยมา
อ๊อด โอ้ย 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 เมื่อยอะ ไม่ไหวแล้วว่ะอ๊อด อ๊อดเมื่อยอะอย่าเพิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนก่อนด้วย โอ้ย เออเอาพยุงลงพยุงลงโอ้ย โอ้ย โอ้ย ชอบเด็กเปล่าชอบเด็กเปล่าเนี่ยพี่ท้องใกล้คลอดแล้วรู้ยัง เนี่ยท้องแก่แล้วเนี่ยเนี่ยนี่ เนี่ยอันนี้ท้องปะเนี่ย ทำไมมันยื่นอ่ะ ทำไมมันยื่นอ่ะ ทำไมเขาถึงท้องรู้ไหม อ๋อรู้ป่ะทำไมไม่รู้ รู้ไหมว่าตอนที่ ออสยังเด็กออสก็อยู่ในท้องแม่นะ
ไม่มี
ตอนนี้ออสกี่ขวบแล้ว
20
ฮะ
20
40เลยเหรอ มีน้ำใจนะเนี่ยลุกให้พี่นั่งอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก็หล่อด้วยคนอะไรไม่รู้ทั้งหล่อทั้งมีน้ำใจ แต่อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนได้ใช่ไหม เนาะโอ้มีน้ำใจจังเลยอ่ะ โอ๊ยอ๋อต้องอยู่เป็นเพื่อนนะ มันเจ็บอ่ะ อ๋อโอ๊ย โอ๊ย ออส โอ๊ย ออส ออส ดูดิ ออส โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๊อดอ๊อดอ๊อดโทรหาแฟนพี่ให้หน่อยอ๊อด กดเบอร์ให้หน่อยกดเบอร์ให้หน่อยกดใช้โทรศัพท์อ๊อดโทร
ไม่มีไม่มี
ให้หน่อยโทรให้หน่อย
ฮัลโหลนุ้ยนุ้ย อยู่ไหนอะนุ้ย
อ๊อด
อ๋อ
อ๊อด
เสียงไม่มีเลย
โอ๊ย
ทำอะไรแฟนพี่เนี่ย เอ้า
โอ๊ย
ทำไมเป็นงี้เนี่ย
จับ
โทรยัง
โทรให้หน่อยโทรให้
ออสออสออส งูออสออส งูออส ออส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 ตีดิออส
ไม่เอาไม่เอา
ออสยกกลวยมากลวยกลวยออสกลวย ไม่ออกว่ะออส ไม่ออกว่ะออสเอาช่วยด้วยเอาอะไรมาตีได้ปะ ออส
อ๊อดเอาไม้ตี
ออสเอาอะไรมาตี ไม้ออส
ไหนไม้อะ
นี่ไม้ไหมไม้ที่มีใบไม้เนี่ย
โอ้ดึงไม่ออกเหรอออส
นี่ข้างล่างเลยหยิบไปเลย เนี่ยไอ้ตรงที่มีใบไม้นี่แหละ
ไหนเนี่ย
นี่ตีเลยนั่นแหละหยิบไปทั้งอันเลยนั่นแหละ นั่นแหละหยิบไปตีเลย
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตีแล้ว
ตีตรงหัวตรงหัว ตรงหัวตีเอามาตีเลยมาตีเลยออส
ตีมันเลยตีมันเลย
หัว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
มา เอาไม้ออสมา เอาไม้จริงเลยเอาไม้จริงเอาไม้จริงตีเลย
โอ๊ย อ๊อดอ๊อดช่วยด้วยลูกจะไหลลูกจะไหลลูกจะไหล
ดึงไม่ออก
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ออก
โอ๊ย
ไม่ออก
อ๊อด โอ๊ย อ๊อด
ออส
อ๊อดอ๊อด อ๊อดอ๊อด อ๊อด อ๊อดเร็วเร็วเร็วดึงให้หน่อยอ๊อดดึงให้หน่อยอ๊อดดึงให้หน่อย อ๊อดดึงให้หน่อย อ๊อดดึงให้หน่อย อ๊อด เออโอ๊ย เออโอ๊ย โอ้เออนั่นแหละแล้ว โอ๊ย โอ๊ย เร็วเร็วเร็วดึง อ่ะงัด
ออสดึงเลย ออสดึงเลยออส
เร็วมันติดอยู่เนี่ย
ออสดึงเลย
เออไม่เหลือ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากเลย
อ๊อด อ๊อดช่วยด้วย
เอาไปให้พ่อเขาดูหน้าหน่อย
โอ้
โอ้อ๋อมีน้ำใจอ่ะ
พ่อ มันใช่ปะเนี่ยมันตุ๊กตาไม่ใช่หรอ
โอ้ย
มึงโกหกกูเหรอ ไหนมึงบอกมึงท้องกับกู
ก็ท้องอย่างนั้นนะก็ลูกไง
โกหกทำไมวะ
อ๋อจัดการเลยอ๋อ
ไหนบอกว่าเรามีลูกด้วยกันไง
อ๋อจัดการ
มึงโกหกกูทำไมเนี่ย
อ๋อจัดการแล้ว
มึงเห็นกูเป็นตลกหรือไงวะ
เอ้ย อ๋อเอาออกไว้
โอ๊ยอ๊อดโอ๊ย
เอาออกไว้เอาออกไว้
มึงโกหกกู
โอ้ย ปกป้องพี่ด้วยขอช่วยด้วย อ๋อช่วยด้วย
ไหม
Help me on.